เป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันเป็นยังไงครับอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
เป็ดอี้เหลียงนะครับผมเป็นเป็ดเนื้อที่ให้ไข่ดกครับเลี้ยงง่ายโตไวปีหนึ่งให้เฉลี่ยให้ไข่205ฟองต่อปีครับผมของเราก็จะเลี้ยงง่ายครับผมกินง่ายให้อะไรเขาก็กินครับผม
เป็นยังไงมายังไงครับถึงได้มาเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนี่ย
ก็เนื่องจากอยากเลี้ยงเป็ดซึ่งเป็นความชอบมาแต่เด็กอยู่แล้วเราก็เลยเรียนรู้และศึกษาในระบบว่ามีเป็ดสายพันธุ์ไหนบ้างที่น่าเลี้ยงครับก็ได้ไปเจอกับเป็ดอี้เหลียงซึ่งต้นกำเนิดก็มาจากจีนเราก็ศึกษาอยู่พักหนึ่งตัดสินใจนำเข้ามาเลี้ยงโดยที่เราต้องการ100ตัวแต่ว่าเนื่องจากปริมาณที่ขาดตลาดเราก็เลยลงได้แค่15ตัวมาทดลองเลี้ยงก่อน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนาเพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเป็นฟาร์มจนทุกวันนี้ครับ
เรารู้จักเป็ดอี้เหลียงจากช่องทางไหนครับก่อนที่เราจะเลี้ยง
Google ครับผมเรา search หาดูเกี่ยวกับประเภทข้อมูลเป็ดก็เลยไปสะดุดคือตอนนั้นอยากจะเลี้ยงบาร์บารี่ไปสะดุดเป็ดอีเหลียงมันสวยโดดเด่นก็เลยนำเข้ามาทดลองเลี้ยง15ตัวก่อน
ครับ อ่าฮะ 15ตัวก่อน
ใช่ครับ
มันไข่ดีไหมครับ
ไข่ดกครับผมไข่ดกและใบใหญ่มากเลยครับผม
เลี้ยงกี่เดือนมันถึงจะไข่ครับผม
จากที่เราเลี้ยงมาก็4 เดือน2 อาทิตย์ครับผม
4 เดือน2 อาทิตย์ไข่เลย
ใช่ครับผม
ให้ไข่ฟองแรกเลย
ใช่ครับ
ไข่ฟองใหญ่ไหมครับ
ฟองแรกก็จะเป็นไข่สาวหน่อยก็ประมาณไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับผมขนาดกลางครับ
แล้วไข่เขาแดงดีไหม
ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราหัวอาหารมากกว่าว่าเราให้อาหารแบบไหนถ้าเกิดเราบวกวิตามินเข้าไปด้วยก็ไข่จะแดงขึ้นมาเข้มออกเลือดหมู
มือใหม่เนี่ยควรเริ่มเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนี่ยตั้งแต่กี่ตัวไปกี่
พื้นฐานเลยอยากให้เลี้ยง
เหมาะ
30-50 ตัวมือใหม่นะครับอย่างเช่นก่อนที่เราจะซื้อหรือว่านำลูกเป็ดเข้าไปเลี้ยงก็ต้องเตรียมคอกให้มาตรฐานปลอดภัยจากสัตว์ร้ายก่อนสวัสดีครับน้องเบสฟาร์มบุรีรัมย์ครับชื่อเอฟครับผมเป็นเจ้าของฟาร์มน้องเบสฟาร์มบุรีรัมย์ครับเป็นหมู่บ้านท้องเรือตำบลกาลันทาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ที่ฟาร์มเนี่ยให้อาหารเลี้ยงแบบไหนครับ
ที่ฟาร์มจะเป็นหัวอาหารของซันฟีดครับผม 935L เป็นของเป็ดไข่โดยตรงครับ
แล้วให้เขากินตลอดเวลาเลยไหมครับ
2 เวลาครับผมเป็นเช้ากับเย็น 17 นาฬิกาครับผม
118ตัวเนี่ยเป็ดกินหัวอาหารเยอะไหมครับ
ที่ฟาร์มจะให้อยู่ที่ตอนเช้า14 โลครับผมตอนเย็น10 โลครับ
แล้วเราชั่งด้วย
ใช่ครับผมตวง
แล้วเป็ดอี้เหลียงเนี่ยเสียงดังไหมครับ
ถ้าเขากินอิ่มพอดีสารอาหารที่ได้ครบถ้วนก็ไม่ร้องดังนะครับและเป็ดสายพันธุ์นี้พิเศษอย่างหนึ่งคือไม่บินครับผม
ไม่บินด้วย
ใช่ครับผมแล้วเป็นเป็ดประเภทที่ตื่นตัวเร็วมากครับอย่างเช่นมีอะไรมาก่อกวนเนี่ยเขาจะตื่นให้เรารู้ทันทีเลยว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาหาเขา
แล้วเป็นไงโรคภัยไข้เจ็บ
เราฉีดวัคซีนครับผม
เขา ฉีดวัคซีน
ใช่ครับผมอนิวากับกัมมะโรคครับ
อหิวากับกามโรค
ครับผม
ฉีดทุกกี่วันครับ
3 เดือนครั้งครับ
3 เดือนครั้ง
ใช่ครับผม
เราฉีดทีละตัวไล่ฉีดเองเลย
ใช่ครับผมไล่จับฉีดทีละตัวครับ
แล้วไข่เป็ดเนี่ยฟักกี่วันครับ
ตั้งแต่ต้นการเตรียมไข่เข้าตู้เราจะใช้เวลาอยู่ที่ 6-7 วันครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าตู้เสร็จแล้วเราก็ใช้เวลาการฟักระยะการฟักก็จะอยู่ที่ 24 วันเจาะ 28 วันเกิดครับผมใช้เวลาทั้งหมด 28 วันครับผม
28 วัน
ครับผม
ลูกเป็ดออกมาแล้วเนี่ยต้องมาทำไงต่อครับ
เราก็จะมาอนุบาลครับผมหลังจากนั้นเราก็นำเข้าไปที่โรงอนุบาลครับผมซึ่งเป็นกรงอนุบาลที่เราจัดเตรียมไว้แล้วก็กกไฟให้เขาอย่างน้อย 4-5 วัน
4-5 วัน
อายุ 6 วันถึง 7 วันพร้อมส่งครับ
6-7 วันพร้อมส่ง
ใช่ครับ
เราจำหน่ายที่ตัวละกี่บาทครับ
เราจำหน่ายอยู่ที่ตัวละ50 บาทครับผม
ตัวละ50 บาท
ครับผม
ในฟาร์มเราเนี่ยจำหน่ายอะไรกับเป็ดอีเหลียงบ้างครับ
เราก็จำหน่ายแต่ลูกพันธุ์อย่างเดียวไข่เชื้อเราไม่กล้าส่งออกเพราะว่ามีความเสี่ยงสูงเราเลยไม่กล้าส่งมันด้านปัญหาเรื่องเชื้อตายบ้างลูกค้าอาจจะไปฟักไม่ถูกวิธีบ้างก็มีเราเลยตัดปัญหาไม่ได้ส่งไข่เชื้อพ่อแม่พันธุ์ก็พอมีแบ่งบ้างแต่วางโครงการอนาคตไว้ว่าจะทำเป็ดสาวด้วยครับเป็ดสาวเป็ดรุ่นส่งกับลูกค้าเพื่อเนื่องจากเขาสอบถามกันเข้ามาเยอะ
ครับ ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยเราเลี้ยงแล้วเราเอาไปขายที่ไหนครับ
ทางตลาดโลกออนไลน์ครับผมก็จะเป็นทางเพจ Facebook กลุ่ม Facebook ต่างๆครับผมอย่างเช่นก็กลุ่มหลักๆเลยก็จะเป็นกลุ่มเป็ดอีเหลียงไทยแลนด์แล้วก็เป็ดอีเหลียงครับผมกลุ่มเป็ดอีเหลียง
เป็นยังไงบ้างกับการเลี้ยงเป็ดอีเหลียงมาผลตอบรับดีไหมครับ
ก็ดีครับผมดีมากเลยนะครับรายได้ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้พอมีเงินเก็บครับผม
เดือนหนึ่งเราจำหน่ายลูกเป็ดได้ประมาณกี่ตัวครับ
อยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งตีไป4 สัปดาห์เนาะทั้งหมดอาทิตย์หนึ่งเราจะปล่อยลูกเป็ดอยู่ประมาณ 300-500 ตัว
แล้วเราเก็บไข่เป็ดอีเหลียงเนี่ยของเรา180 ตัวเราเก็บไข่ได้เช้าหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ฟองครับ
80 ถึง 90 ฟองครับ
โอ้โห80 ถึง 90 ฟองก็ประมาณเกือบ3แผง
ครับผม ก่อนที่จะนำเข้ามาฟักเราเก็บไว้ก่อนครับอายุ ให้ครบ6 วันหรือ 7 วันที่จำนวนยอดไข่เราได้จำนวนที่ต้องการ
เรารวบรวมให้มันได้ขนาดกับตู้ก่อน
ใช่ ใช่ครับผมกะให้มัน balance กัน1 อาทิตย์ออกครั้งหนึ่ง
ระบบน้ำที่ให้เขากิน
เราจะใช้เป็นระบบกระบวย auto ครับผมซึ่งเป็นดัดแปลงเอาเองครับ
แปลงเอาเอง
ใช่ครับ
เป็นกระบวยออโต้
ใช่ครับผม
ให้เขากินน้ำสะอาด
ใช่ครับเปลี่ยนล้างทุก2 วันครั้งครับ
เป็ดเนี่ยเขาจะไข่เวลาไหนครับ
ช่วงเช้ามืดครับผม
เช้ามืด
ใช่ครับผมช่วงตี 4 ตี
แล้ว
5ครับ
ศัตรูของเป็ดเนี่ยมีอะไรบ้างไหมครับ
ฉกาจเลยก็จะเป็นหมานะครับอันดับแรกเลยหมางูอันดับ2ขึ้นอยู่กับวิธีการควบคุม ในการทำคอกด้วยครับผมก็อย่างของเราก็จะใช้เป็นสังกะสีรองพื้นเพื่อกันไม่ให้สิ่งข้างนอกมองเห็นข้างในแล้วข้างบนก็จะเป็นตะข่ายกันงู เพื่อลดความปลอดภัยลงไปได้กึ่งหนึ่งครับ
ตู้ฟักไข่ของเราเนี่ยตอนนี้เรามีกำลังการผลิตในตู้ฟักไข่เนี่ยกี่ฟองครับผม
ต่ออาทิตย์จะอยู่ที่ ถ้าเกิดทั้งหมดเลยก็จะอยู่ที่1,000 กว่าครับผม
พันกว่าฟอง
ครับผม 1,900 กว่าครับ
พันกว่าฟอง 1,500 กว่าฟอง
1,940 กว่าฟองครับ
โอ้โหแล้วออกมาเต็ม 1,940 ฟองเลยไหมครับ
ไม่ครับเราจะจัดเป็นช่วงเป็นอาทิตย์ครับผมจะอาทิตย์ละ200 ฟองถึง3ถึง500ครับ
เขาผัดขนปีหนึ่งกี่ครั้งครับ
ปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 3-4 ครั้งครับที่ของฟาร์มนะแต่ว่าแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่เคยได้ไปตรวจเช็คที่ฟาร์มอื่นเลยเพราะว่าของเรานี่ปีหนึ่งเพิ่งผัดขนมาได้3 รอบ
มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างครับเวลาช่วงเป็ดผัดขน
เราจะใช้วิตามินเร่งเข้าไปครับผมซึ่งเราจะใช้เป็นวิตามินนาโนวิตครับผมซึ่งตัวอย่างเราหมด
ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาผัดขนนานไหมครับ
ประมาณใช้เวลาผัดขนอยู่อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ครับผม
แล้วพอผัดขนเนี่ยเขาไข่ทุกตัวไหม
จะไล่ตามตัวครับผมจะไม่พร้อมกันครับจะไล่เป็นตัวแล้วแต่ตัวไหนที่สภาพร่างกายปกติแล้วกลับมาไข่ให้ไข่ปกติแล้วเขาก็จะไข่
เคยกินไข่เป็ดอีเหลียงไหมครับรสชาติมันเป็นยังไง
ก็เคยกินอยู่นะมันแต่เนื่องจากเราเป็นคนเลี้ยงเราเลยไม่ค่อยกิน
เนื้อเป็ดอ่ะเคยกินลาบเป็ดตัวเองบ้างไหม
กินครั้งเดียวแล้วจากนั้นไม่กินอีกเลยครับมันเหมือนสงสาร
<laughs>
<laughs> สมัยไม่ได้เลี้ยงไปหากินอยู่ครับ <laughs> แต่เป็ดที่อื่นกินครับแต่เป็ดตัวเองไม่กินสงสาร
สงสารเลี้ยงเขาแล้วนะ
จะเลี้ยงมากับมือ
อีเหลียงเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาดูกันยังไงครับผม
มันจะมีแบ่งดูเป็น2แบบนะครับแบบที่1เลยอายุ 2-3 เดือนจะฟังเสียงครับผมส่วนตัวเมียจะร้องเสียงดังกาบๆนะครับส่วนตัวผู้จะร้องเสียงแหบหลังจาก4เดือนถึง6เดือนขึ้นไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งตัวเมียจะหางแปนราบเลยครับผมแล้วส่วนตัวผู้จะหางงอนขึ้นครับผมจุดเด่นก็คือสายพันธุ์อีเหลียงแท้ก็จะโดดเด่นตรงที่ขาสีขากับสีปากจะเป็นออกส้มชมพูส่วนตัวผู้ก็จะเป็นส้มแป๊ด
ขาเขานะครับ
ใช่ครับผม
ให้เราดูที่สีขา
ใช่ครับผม
แล้วเป็ดอีเหลียงเนี่ยตัวเมียเนี่ยเขาน้ำหนักที่เท่าไหร่ครับ
ของฟาร์มเราจะคุมไม่ให้เกิน3โลส่วนตัวผู้ก็ให้เกิน3โลครึ่งเพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นเคยปล่อยให้เขาเกินน้ำหนักไป 4-5 โลซึ่งกินขุนอาหารแบบว่าผสมหลายอย่างแต่ที่มันได้ไปทางกำลังเนื้อน้ำหนักมากทับตัวเมียตายเกือบ10ตัวที่เสียตัวเมียไปมันทับหนักเกินไป
เพราะว่าตัวผู้ตัวใหญ่
ใช่ครับผมก็เลยมาค้นคิดมาควบคุมอาหารให้เขากินพอดิบพอดีไม่ล้นเกินไปซึ่งแต่ก่อนเราใช้เป็นหัวอาหารผสมทั่วไปซึ่งตอนนี้เราได้เปลี่ยนมาใช้เป็น 935L มา1ปีแล้วก็สั่งจากโรงงานให้เขามาส่งให้
มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
18% ครับผมโปรตีนครับผมแต่ให้ค่าก็เท่ากับทั่วไปครับผมก็คืออย่างเช่นเราผสมแหนแดงผสมอะไรต่างๆคือซึ่งเราต้องไปลำบากหามาละอันดับแรกเลยคือไปหาแหนแดงลำข้าวเปลือกต่างๆมาผสมแต่จริงๆเราลืมคิดไปว่าในหัวอาหารที่เขาผลิตมาสำเร็จมันจบแล้วซึ่งเราไม่ได้รู้หลักเกณฑ์การให้อาหารเลยคิดว่ามันเปลืองแต่สายพันธุ์เป็ดอี้เหลียงอ่ะถ้าเขากินอิ่มคืออิ่มเลยไม่กินพร่ำเพรื่ออย่างเมื่อเช้าเราให้ไป14โลตอนนี้ยังเหลืออยู่ประมาณ5โลโดยเฉลี่ยนะยังไม่ทันกินหมดเลยตอนเย็นเราก็เสริมเข้าไปอีกประมาณสัก
18% ครับ
3-4 โลประมาณนี้
ทีนี้ถ้าท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตร เห็นแล้วอยากเลี้ยงเป็ดอีเหลียงเนี่ยขอช่องทางการติดต่อครับ
ได้2ช่องทางครับผมเป็นอันดับแรกเลยนะครับเป็น Facebook ครับผมน้องเบสฟาร์มบุรีรัมย์นะครับอันดับที่2ก็จะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0800428386 ครับผมน้องเบสฟาร์มบุรีรัมย์ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเห็นแล้วอยากจะขอเข้ามาชมฟาร์มเป็ดอีเหลียงน้องเบสฟาร์มเนี่ยสามารถเดินทางมาได้ที่ไหนครับ
เดินทางมาได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองตำบลกาลันทาหมู่บ้านท้องเรือครับผมหรือติดต่อ สามารถเปิด Google search หา Google Map ได้เลยครับพิมพ์ว่าน้องเบสฟาร์มบุรีรัมย์ก็จะพบสถานที่ map GPS ได้เลยครับผม
อ๋อมาถึงเลย
ใช่ครับผมเราทำตำแหน่งไว้ให้หมด
ปักหมุด GPS มาถึงที่ฟาร์มเลย
ใช่ครับผม
ง่ายๆเราเปิดให้เยี่ยมชมตลอด
ครับผม ได้ครับผม24ชั่วโมงเลยครับ
อยากมาเห็นตัวเป็นๆนี่มาเลย
ใช่ครับผม
โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่พาท่านผู้ชมมารับชมเป็ดอี้เหลียงนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ